สวัสดีครับน้องๆพบกับพี่ต่อสบายๆสไตล์เรา Channel ครับผม พบกับกิจกรรมใหม่ rov ให้นึกถึงพี่ด้วยนะครับผม เดี๋ยวพี่มารีวิวให้แล้วกันนะวันนี้นะ ไม่ได้การันตีว่าจะได้สกินนะ แค่มาแนะนำให้เฉยว่ามันมีสกินใหม่เข้ามาน้องๆสกินทาจิ โอ้โห Guardian เหรอ of A W E <laughs> อ่านว่าอะไรวะ สกินใหม่ของตาชัยหรือว่าทาจิ โอเคมาเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะได้ยังไงนะ แต่เขาเขียนอยู่ว่าได้ในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะครับผม โอเค Guardian of World นะ ชื่อชื่อสกินเขา
Garden of Awe.
แต่ว่าแปลออกมาเป็น
สวนแห่งความน่าเกรงขาม
เออ สวนแห่งความน่าเกรงขาม กิจกรรมสมบัติปีศาจจักรกลครับผม มาพร้อมกับสกินโอเมน Miracle Demonic Collection โอเมนนะ กลับมาแล้วจ้า กิจกรรมเริ่มต้นวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมถึง แปด พฤศจิกายนครับผม ก็เอาสรุปเป็นง่ายๆเลยแล้วกันว่าถ้าอยากได้ทั้งสองสกินเนี่ย ก็จะเสียไปก็จะเสียประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆไม่เกิน หนึ่งพันเก้าร้อย นะ จะได้ทั้งสองสกินนี้เลยเนาะ ใครที่มีงบอยากจัดสกินโอเมน Miracle แล้วก็สกินทาจิ ก็จัดไปครับผม แต่พี่ไม่มี แต่พี่จะมารีวิวให้นะครับผม โอเค เดี๋ยวพาเข้าไปดูหน้ากิจกรรมกันหน่อยนะ เดี๋ยวเล่นเป็นแนวทางให้ดูนะฮะ เข้าไปดูปึ๊บ จึ๊บ ก็ก่อนเข้าไปก็กดยินยอมการเล่นกิจกรรมเลือกหนึ่งเลือกหนึ่งสกินเพื่อมันก็จะอยู่ในในกิจกรรมนี้เนาะ เราอาจจะได้ไง เลือกอะไรดีน้องๆ ขอเลือกเป็นสกินทาร่าแล้วกันนะมันโอเค หน้าตากิจกรรมเป็นแบบนี้เลย น้องๆครับ กด หก ครั้งเพื่อรับสกิน Guardian World ของทาจิ หก ครั้งก็คือที่เขาบอกว่าการันตี สามร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนั่นแหละ นี่เขาจะมีรายละเอียดให้ดูเห็นไหมเนี่ยรายละเอียดเรื่องหนึ่งชิ้นเนี่ยแต่ก็เหมือนที่พี่อธิบายแหละ เราเปิดด้านซ้ายปุ๊บเราก็สามารถเปิดด้านขวาได้ แล้วเราเล่นจบได้สกิน Demonic Collection ของ Omen แล้ว เราก็จะสามารถรีเซ็ตได้ แต่จะไม่มีรางวัลใหญ่แล้วนะ ถ้าเราได้ไปแล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นลูกแก้วนั่นเอง หรือว่าใครมีสกินแล้วเข้ามาอยากได้แค่สกินทาจิก็กดกดแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า ในราคาใน หก ครั้งเนาะเราก็จะได้สกินทาจิไปเนาะนี่มันก็นั่นแหละ นี่ก็เป็นทั้งหมดนะของการรวม รวมรวมอยู่ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย แปดร้อย กว่าแหละไม่ไม่ไม่ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย นะลงถ้ารวมทั้งหมดนะ ถ้ามันแบบตันทั้งหมดกระดานนะประมาณนั้นนะฮะแล้วนี่ก็คือโอกาสการสุ่มนะ ยิ่งสุ่ม เก้า ครั้งเนี่ยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ครั้งที่ แปด ก็มีโอกาสได้ ยี่สิบสอง ก็คือ เก้า ครั้งอะการันตีหมดกระดานแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะลดลงมา แต่ก็อาจจะมีคนโชคดีได้ก่อนเนาะอ่ะเดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูเป็นแนวทางแล้วกันเนาะพี่อาจจะไม่สุ่มถึงพี่อาจจะไม่สุ่มถึง สามร้อยเก้าสิบเก้า นะก็ดูเด็พี่มีอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เอง พี่มาเล่นเป็นแนวทางให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง สุ่มดู เดี๋ยวพี่คิดให้ให้ก็ได้นะว่ามันทั้งหมดเท่าไหร่เอาชัวร์ๆนะ โอเคพี่มาลองคิดให้แล้วนะห้าบวกสิบแปดบวกสามสิบเก้าบวกหกสิบเก้าบวกหนึ่งร้อยเก้าบาทบวกหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบวกสองร้อยหกสิบเก้าคูปองไม่ใช่เก้าบาทนะ <laughs> ไม่ใช่บาทแล้วคิดเป็นหน่วยคูปองเพราะว่าเติมเข้าไปมันจะได้คูปองเยอะกว่าอยู่แล้วสี่หกเก้าบวกอีกหกเก้าเก้าทั้งหมดก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก คูปองนะถ้าทั้งหมดกระดานเนาะประมาณนี้ บอกแล้วไม่เกินไม่เกิน หนึ่งพันเก้าร้อย ก็แต่ว่าไม่ถึงไม่ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เนาะ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก นะถ้าหมดกระดานนี้เนาะเราเปิดด้านซ้ายหนึ่งครั้งเราก็จะเปิดด้านขวาหนึ่งครั้งก็เปิดครบหกครั้งก็รับสกินทาจิไปเลยอ่ะเดี๋ยวพี่ลองเล่นดูห้าคูปองแรกได้อะไรไปลองกดดูครับผมยืนยันห้าคูปองแรกป้าย ลุ้นหน่อยได้ไหมเอ้า หักคูปองไม่สำเร็จมันเป็นอะไรวะกิจกรรมอะ อ่ะเข้าใหม่ จะเสียตังค์ให้นะเนี่ยยังต้องต้องเข้าใหม่ อ่ะโอเคถ้ามันมีปัญหาน้องๆกดเข้าใหม่นะครับผมห้าคูปองแรกครับผมยืนยันไป ตึ๊ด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 ขอลุ้นหน่อยฮะลุ้นหน่อยฮะห้าคูปองก็คือคูปองครับผม กี่คูปองเราก็เสียครับผม <laughs> ลุ้นหน่อยน้องๆได้แล้ววะ เฮ้ย ลูกแก้วครับผม ห้าปอง แต่การมีการันตีมันก็ดีตรงที่มันจะไม่เกินงบไงน้องๆห้าคูปองแรกได้ลูกแก้วไปลูกแก้วห้าคูปองถ้าคิดในทางที่ดีมันก็ถูกดีนะห้าปองเนาะ แล้วเขามีท่าตรงท่าเต้นอะไรอย่างงี้แต่จริงๆได้คัมภีร์ก็สูงห้าปองก็น่าจะดีกว่าลูกแก้วเนาะ มันจะเสียสิบแปดแล้วว่ะไม่อยากเล่นแล้วเพราะว่าเราไม่ได้การันตีสามเก้าเก้าไงก็ เอาเป็นว่ากดให้ดูครั้งเดียวพอนี่เรามากดตรงนี้ได้อีกนะเฮ้ยจุ๊บของคัมภีร์ขั้นสูงได้ไหมว้าได้คัมภีร์ทั่วไปว่ะ เนี่ยกดหนึ่งครั้งซ้ายแล้วลองมากดเปิดหนึ่งครั้งขวาได้แต่ไม่แน่แต่จริงๆถ้าตัวหลักมันก็น่าจะคุ้มอยู่นะมันเป็นสกินทาจิเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ากิจกรรมเนี่ยสกินหน้าตามันเป็นยังไงเนาะไอ้สกินโอเมนกับสกินทาจิเนี่ย นะไปเดี๋ยวพี่พาไปดูแล้วกันก็เป็นแนวทางเนาะ เหมือนที่พี่บอกพี่มารีวิวได้เป็นแนวทางใครอยากให้พี่รีวิวให้แบบน้องแบบ พี่ผมอยากได้ ไอ ดี เนี่ยผมมีคูปองอยู่ในเกมแล้วผมอยากสนับสนุนพี่ในการทำคลิปก็ให้พี่แบบ ยืม ไอ ดี รีวิวได้ไหมถ้าไว้ใจพี่ก็ให้พี่รีวิวพี่ก็ได้รีวิวด้วยน้องๆก็ได้สกินด้วยเนาะถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันได้นะ <laughs> แต่ใครอยากสนับสนุนจริงๆก็ ก็สนับสนุนได้นะที่ช่องนะถือว่าแบบมาสมัครยังไม่มีคนสมัครสมาชิกพี่เลยนะเว้ยเออเปิดตั้งนานแล้วไม่มีคนสมัครยังไม่มีคนสมัครคนแรกเลยนะเว้ยเออถ้าสมัครก็อาจจะแบบ ถ้าพี่มีรายได้จากการทำคลิปอ่ะพี่ก็อาจจะมามาเล่นสุดได้ไงแต่ถ้าไม่มีรายได้เราก็แค่รีวิวอะนะตามตามสไตล์นะ บอกแล้วทำอะไรไม่เดือดร้อนตัวเองก็ก็ทำมาถ้าเดือดร้อนตัวเองไม่มีตังค์กินข้าวก็แย่ไงไปเดี๋ยวพาไปดูสกินแล้วกัน ไปดูไปดูไว้
กันด้วยความเป็นความตายนั้น เป็นเรื่องที่น่าเสียดายจริง
เย้มันเป็น skin แรกนะเว้ยมันสีแดงอ่ะสวยดีว่ะ ไม่แน่นะถ้า ถ้าตัวหลักหรืออะไรถ้าพี่มีโอกาสได้ซื้อพี่อาจจะมารีวิวพี่ก็ชอบทาจิอยู่นะดิมันเป็นตัวแรกที่มันเป็นไฟอ่ะมันเป็น skin limited สีส้มอ่ะดูดาบดิดาบมันเท่นะอย่างกับปลาฉลามเลยอ่ะ ฉลามนั้นชอบงับคุณแต่คุณนั้นชอบงับงับ <laughs> ชนคุณชอบงับมันก็สวยดีนะพูดถึงเพราะว่า skin อื่นของทาจิอ่ะมันจะเป็นโทนสีฟ้าหมดเลยน้องลองดูนะอ่ะดู skin นี้
การเผชิญหน้ากันด้วยความเป็นความตายนั้นเป็นเรื่องที่น่าเสียดายจริง
อ่ะ อันเนี้ย skin เนี้ยพี่ก็มีแล้วตัวหลักอ่ะ มันจะออกมาเป็นโทนสีแบบฟ้าๆอย่างเงี้ยเห็นปะ หมดเลยแล้วก็ limited ให้ heroic ก็เป็นสีฟ้า
ๆดาบของข้า ร่ำให้แก่ชีวิตที่สูญสลาย
แต่ heroic อะไม่มีเอฟเฟกต์เปลี่ยนเนาะ มันก็จะหน้าตาแบบนี้หมดเลยแล้วก็ไม่มี skin ก็เป็นแบบนี้
ดาบของข้าร่ำให้แก่ชีวิตที่สูญสลาย
อันนี้มันเป็นตัวรองพี่ไงมันไม่มีไม่มีตัวเลย ตัวกูยังไม่มีเลยแล้วกูจะเอาทำไมใช่ไหม
การเผชิญหน้า ดาบของข้า
<laughs> นี่แหละ
ดาบของข้า
มีแค่นี้แหละ
ร่ำให้แก่ชีวิตที่สูญสลาย
สามสาม skin นะ แต่ว่า skin เข้ามาเนี่ยเป็นสีแดง ก็ลองตัดสินใจดูอ่ะเดี๋ยวไปดูรางวัลใหญ่ของกิจกรรมนี้กัน นี่ฮะรางวัลใหญ่ของน้องๆถือว่าเป็น skin Miracle ที่ไม่แพงนะ Miracle อ่ะ พันแปดบาง skin นะ สามพัน สี่พัน นะ Miracle นะ Demonic Collection Omen นะสวยไหมใครเล่น Omen เป็น offlane เนาะก็ เฟี้ยวอยู่นะดูเนี่ยมันเท่นะนะ เท่อยู่พี่ก็เคยอยากได้นะแต่พี่ไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ พี่ว่า skin ไหนมันจะคุ้มไม่คุ้มมันอยู่ที่เราเล่นหรือเปล่าถ้าเราเป็น main ตัวนั้นอ่ะแล้วเราเล่นนะมันก็คุ้มอยู่นะครับ ประมาณนี้นะสบายๆสไตล์เราก็มารีวิวให้ประมาณนี้นะอย่างที่พี่บอกว่าใครอยากสนับสนุนพี่ก็สนับสนุนได้นะครับมีหลายช่องทางเนาะหรือว่าแค่สนับสนุนด้วยการดูคลิปพี่ก็ดีใจแล้วกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมแล้วช่องพี่ไม่ได้รีวิวแค่ rov นะช่องพี่ก็ยังมีไลฟ์สไตล์นะครับ กดดูถ้าชอบกันที่สไตล์การทำช่องพี่ฝากติดตามช่องพี่ด้วยนะครับผมใครอยาก stream เล่นเกมด้วยการ YouTube stream ไม่ได้นะของพี่อ่ะก็พี่ stream ในแอป Nemo เนาะ ถ้าอยากเล่น stream ด้วยกันก็ไปกดโหลดแอป Nemo มาแล้วก็ไปติดตามเพจ Facebook สบายๆสไตล์เรานะฮะทางเพจเนาะเวลาพี่ stream มันก็จะเด้งเตือนแล้วน้องๆก็มาเล่นด้วยกันได้ตอนนี้ก็มีน้องมาเล่นด้วยกันอยู่นะน้องทีก็กลับมาเล่น stream กับพี่แล้วก็มีน้องอาชิ ก็ถ้าเราเข้าไปดูเพจกันเยอะๆแล้วเราก็กดโหลดแอปหลายๆคนเราอาจจะได้กดห้าเล่นด้วยกันนะครับก็ฝากติดตามด้วยพี่ก็เล่นไม่เก่งหรอกใครอยากมาแบกพี่กับแฟนก็ได้นะเพราะปกติพี่ก็จะเล่นกับแฟนสองคนเนาะบางทีก็เล่นกดกันไปย้อนดูได้นะถ้าใครมากดติดตามเพจไปย้อนดูได้ว่าพี่ <laughs> เล่นกันกากแค่ไหนไปย้อนดู stream ย้อนหลังอะไรเงี้ยได้ฮะ โอเคไปแล้วสบายสบายสไตล์เราบ๊ายบาย